สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มากับจานเปล่าแต่วันนี้เราจะกินอะไร
อาหารญี่ปุ่น
มาชิตะค่ะ อันนี้คือแม่ให้มา คือ
ผักขมอบชีส
ผักขมอบชีสซื้อมากี่อัน มาชิตะซื้อมา2อันนะคะ อันเล็กของพี่บอยอันใหญ่ของน้องกวาง2ค่ะ นี่ที่ขาดไม่ได้เลยของกวาง2อันเลยค่ะ วันนี้คือตัวนี้ค่ะ จะกินข้าวยำตัวนี้จ้า ข้าวยำสอง และที่ขาดไม่ได้นะคะ แต่วันนี้กวางจะไม่ใส่ไข่ นี่เลยที่ขาดไม่ได้คือ น้ำพริก
ทำให้กับไข่กุ้ง
นรกกับ ไข่กุ้งมันเราไปทำการเวฟมาแล้วทุกคน
ไข่
แล้วก็มาบี้น้องอย่างนี้เลย ให้มันเป็นข้าวยำ อันนี้ที่เห็นนี้ไม่ใช่ลูกสตอนะ แล้วก็คลุกนะคะ ไปให้ครับ แล้วก็น้ำพริกนรก น้ำพริกนรกนี้หมดไหมหมด แล้วก็ที่สำคัญ ตัวนี้เลยค่ะ โหหมดไหมอะ ยำอย่างนี้เลยค่ะ ขอชิมแบบเปล่าๆก่อน ทุกคนดู น่ากินมาก เผ็ด อร่อย ไปค่ะ ลองชิมทำเลย
อืม อร่อย
ทุกคน ไปค่ะ ไปค่ะ เยี่ยม